เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึงกับเกม Bloons Td ภาค หก นะครับผม เช่นเดิมนะ วันนี้ ผมก็ยังเหมือนเดิมอะ condition เดิมเลยผมอัดคลิปข้างนอกเสียงอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึง แล้วก็อัดในมือถือด้วย ทุกอย่างมันมันจะไม่เหมือนที่อัดในคอมแน่นอน แต่ขอให้เข้าใจนะ โอเค คราวก่อนเราได้เล่น Daily Challenge ไปโดยผมไม่รู้จะตั้งทีมว่าอะไรอะซึ่ง มันสวยงามแล้วมันก็ผ่านได้จนถึงด่านร้อยแบบ cool ๆแต่วันนี้นะครับ เรามาดูกันว่าเราจะยังคงความ cool ๆไว้ได้อยู่หรือเปล่ากับ Advanced Challenge ที่ชื่อด่านว่า Impopable นะครับ ไม่สามารถ ทำให้มันพังออกมาได้ โห กดอะไรเนี่ย Moab Speed สี่ร้อยสิบ เร็วมาก แล้วก็ด่าน หกสิบซะด้วย บี เอฟ บี ซึ่งถ้าเราจะจัดการ บี เอฟ บี เราก็จะต้องเจอกับเจ้า นอกจาก บี เอฟ บี ก็มีอะไรอีกนะ อ๋อ เจ้า Moab ที่อยู่ข้างใน ให้เงินแค่ แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ห้ามขายด้วยสิ แต่พลังชีวิตโมแอปอะต่ำมากครับ แต่เซรามิกพลังชีวิตเยอะ แต่มันช้ามากครับ มันกลับกัน ตัวเร็วอะ ก็คือตัวเรือบินเนี่ยเร็วมาก แต่พลังชีวิตน้อย กลับกันก็ตรงที่ว่าเจ้า อ่า บลูนธรรมดา ช้ามากและพลังชีวิตเยอะ เราต้องรีบทำลายมันเนาะ ผมเชื่อว่าความเร็วของมันอะพุ่งปูดปาร์ดแบบเร็วจี๊ด เราไม่สามารถหยุดมันได้ แล้วพลังชีวิตมันน้อยมากครับ ขอดูก่อนแล้วกันว่าความเร็วของมันประมาณไหน แล้วก็ดูด้วยว่ามันบุกมาทางไหน ใจผมมันก็มองมันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะ ลองเฉยๆ cooldown skill ของเรามันก็ช้า โอเค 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 อย่างระวังขนาดนี้ไม่ได้ด้วย มันให้เรือดำน้ำมา คือเจ้าเนี่ยมันเอามาล่อครับ ผมเชื่อเลย เราไม่สามารถเล่นเจ้านี้ได้ มันเอามาล่อ มันเหมือนจะได้ แต่มันไม่ได้หรอก เพราะเงินมันจะไม่พอ เอ้ยไม่ใช่ คูลดาวน์มันจะไม่พอ เงินมันไม่พอที่จะทำอะไรแล้ว มันเอามาหลอก เพราะว่าถ้าเราคิดจะ ใช้ skill ของเจ้าเนี่ยทำทำลายมันไม่ได้ เพราะว่ามัน โอ้โห พลังชีวิตมันก็น้อยมากจริงๆอ่ะ เดี๋ยวนะ cooldown มันไม่พอ โอเค เราต้อง เราต้องทำลายมันแบบตรงไปตรงมาครับ จริงๆผมว่าเจ้านี้ก็อาจจะได้อยู่นะ ให้เล่นได้แค่ตัวเดียวซะด้วย เอาไว้หน้าๆไปเลย ผมอยากให้เจ้าเนี่ยรีบทำลายให้เร็วที่สุด ไม่รู้ว่าพอเปล่า โอ๊ย เดี๋ยว ไม่ ประเด็นมันอยู่ที่ว่า ใครจะฆ่าเซรามิกต่างหากล่ะ ประเด็นหลักๆเลยของผมอะ แล้วให้เล่นได้แค่สามตัวซะด้วย เจ้านี่เหรอ ลองดูก็ได้ อืม เอานี้ก็ได้อะ ไม่เป็นไร ช่างมัน ไม่พอ อืม เงินขาดช่างมัน ผมอยากให้มันพังให้เร็วที่สุดอะ โอ้ย ไม่ ไม่อยากจะพังเลยแฮะ กลูกันเนอร์เหรอ อืม โมแอปกลู แต่แพงแพงครับ ถ้าเราแปะโมแอปกลูเข้าไป ไม่ เราลองละลายมันดูไหม ให้เล่นได้กี่ตัว หลายตัวด้วยสิ ลองลองลอง พลังชีวิตมันต่ำ โอ้โห ตัวเดียวเงินจะหมดเลยครับ เงินจะ จะเกลี้ยงเอาให้ได้ ให้เล่นได้สามตัว มันดูไร้ ไร้ความหวังไงไม่รู้ ไม่ได้ ไม่ได้แน่ๆ มันไม่พัง แต่มันมีอย่างหนึ่งทำให้ผมคิดนะ เจ้าเนี่ย มันใช่ว่ามันจะไม่ได้นะ มัน มันเหมือนมันเกือบ เกือบจะได้ แต่เราไม่มีอะไรจะไปหยุดหรือสโลว์ บิ๊บบีเลยอะ ไม่มี หรือว่ามันมี เฮ้ย ถ้าเราเอาเจ้าโมแอปนี่ยิงทิ้งไปเลยอะ คูลดาวไม่พอแน่ๆ หึ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อุ้ยตกใจ ผมอัพไปแล้วมันยังขึ้นว่าให้อัพสายล่างได้แบบเยอะไง ผมเลยตกใจ อันนี้อัพแบบเวอร์ๆไปก่อน โมแอปพลังชีวิตเยอะก็ช่างมันอะเราขอแค่แบบ นี่พลังโมแอปไอเซรามิกพลังชีวิตเยอะก็ช่างมัน ไม่พอใช่ไหม เฮ้ย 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 มันทำลายได้ครับ ที่เหลือคือฆ่ามัน เฮ้ย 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 นาย work นาย work เลย Work มาก ทีเนี้ยไอ้เจ้าพวกตัวเซลไอ้ตัวที่เหลือทั้งหลายอะเราจะฆ่ามันยังไง ผมว่าใช้เจ้าเนี่ย จับมัน อย่าให้มันหนีไปได้ ลองดู เออ เออ ค่อยๆจับมัน แย่แล้วมันหนี Bomb Shooter work อัพเพิ่มให้อีก tier หนึ่ง จะได้ใช้แค่ตัวเดียว ได้นิดเดียว อืม ไม่ work แฮะ แต่ก็ไม่แน่ ถ้าเราหยุดทุกอย่างมันไว้ตรงเนี้ย เพราะมันช้าด้วย ถ้าเราหยุดมันไว้ตรงเนี้ย ผมลองอัพดูว่าถ้าเป็น tier สี่มันจะทำลายได้เก่งกว่าเดิมหรือเปล่า อุ๊ย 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 นิ่งแฮะ เฮ้ย เฮ้ย อัน อันนี้ อันนี้ฟุก อันนี้ฟุกจริงๆ เฮ้ย เฮ้ย มันมีความ มันมีความแบบ มันมีความใช่ และน้ำแข็งคือสวยมาก จริงๆอ่ะอยากได้ทีนี้สองตัวมากกว่า แล้วก็คู่กับน้ำแข็ง แต่ผมกลัวว่ามันจะระเบิดไม่พอ ต้องเป็นเจ้านี่เท่านั้น มันระเบิดค่อนข้างดี แทนที่เราจะไปเน้นกับกลูกันเนอร์ เรามาเน้นกับน้ำแข็งดีกว่า และจุดที่มันแช่นั่นมันมันฟุกเกินไปที่มันแช่แบบ พอดีเป๊ะเลยอะผมที่ที่ต้องเสริมให้กับมันมีแค่ refreeze เท่านั้นเอง refreeze แล้วก็ อ่ะ Ice Shard ไป แล้วก็เงินที่เหลือเนี่ย เอามาลง glue ก็ได้ เหมือนเดิม เพียงแค่ว่าเราไม่ได้เอา glue เป็นตัวเน้น แต่เราไปเน้นที่อีกอันหนึ่งแทน ค่อยๆละลายมัน การทำ damage ทุกอย่างจะต้องเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ข้อแตกต่าง เฮ้ย refreeze ไม่พอ เฮ้ย มัน หรือว่า Bomb Shooter นายทำหน้าที่ได้ดีแล้วแหละ ไอซ์ก็ทำหน้าที่ได้ดีมากๆ แต่ทีนี้ขอไว้ล่างลงมาหน่อยหนึ่งนิดนึง ลาเจอร์ refreeze ทำไมเราถึงยึดติดกับ refreeze Ice Shard ไม่ มัน มันต้องไปอันนี้แหละ แต่เงินที่เหลือ ไม่ได้ มันไม่มีรีฟรีซ มันต้องเล่นอะไรอีกนิดหนึ่ง กันไม่ให้หลุด ตัวไหนที่กันไม่ให้หลุดได้แบบยิงแบบยิงเรื่อยๆไม่ให้หลุดอะ กับเงินที่เหลือประมาณนี้เหรอ นายไหม นินจา กันไม่ให้หลุดก็คือว่านายต้องยิงอยู่ปลายๆเลยอะ ลองดู มันแช่ไม่หมดครับ มันแช่ไม่หมด ประเด็นของน้ำแข็ง เราลองปรับประเด็นของมันดู เดี๋ยวนะ เราก็ยึดติดกับ bomb shooter อันนี้มากเกินไป เราลองไปคู่กับบนไหมล่ะ ผมเพิ่มจำนวนให้ด้วย ผมจะเน้นทุกอย่างไปที่น้ำแข็ง หลังจากตรงนี้แล้วก็เราก็จะคอยถล่มมัน ให้น้ำแข็งต้องอยู่บนๆเลย มันถึงจะแช่ได้หมด แต่พลังชีวิตมันเยอะ ใช้เงินเกือบหมด ลองดู มันยิงแรงขึ้นตอนนี้ ไม่ work ครับ อ๋อ พอมันเป็น zebra เราไม่มี เราตัดไอ้นี่ออกไปมันเลยยิงไม่ได้ มันให้เรือดำน้ำมา จะเป็นเรือดำน้ำที่ไม่ work ใครที่สู้กองเซรามิกได้แบบเก่งๆมั่ง ที่มองออกตอนนี้ก็มีแค่เจ้าดูวิด เดี๋ยว ถ้ามันใช้ความเร็วในการโจมตีได้ขนาดนั้นอะจะไว้ตรงไหนก็ได้ ใช่ปะล่ะ จะไว้ตรงนี้ก็ได้ ไม่ต่างกัน เราก็จะทำลายมันที่เดิมอยู่ดี จริง อันนี้เรื่องจริง ผมอัพให้เป็น tier สูงเพื่อใช้แค่ตัวเดียว แล้วก็ตัวน้ำแข็ง เพื่อหยุด เพราะผมอยากเพิ่มเจ้านี้ขึ้นมามากๆเลย ผมอยากเพิ่มตัวนี้ พอเงินมันพอผมก็ค่อยๆค่อยๆเอาเงินที่เหลือมาอัพไง มันจะไม่ต่างกัน มันจะพังที่เดียวกัน แล้วมันจะถูกทำลายที่เดียวกัน บ้าบอจริงๆ มันไม่ตาย น้ำแข็งอะสวยแล้ว น้ำแข็งอะสวยจริงๆ ลองไม่เอา extra range ดูเก็บเงิน เปลี่ยนเป็นโอกลูกันเนอร์เนี่ยเป็นตัวละลายดู ถ้ามีเงินประมาณนี้นี่ อาจจะได้แล้วเนี่ย โอ้ย refreeze ไม่ได้ อะลองดู แช่มัน เอ้ย น้ำ น้ำยาใส่พวกมัน น้ำยาใส่พวกมัน แย่แล้วมันหลุดบ้างก็หลุดมี ตำแหน่ง ผมว่าได้ ผม ผม ผมว่าได้ ผมว่าได้แน่ เราไม่ต้องอัพอะไรเยอะจริงๆ เจ้าเนี่ย เป็น tier สี่ ใช่ไหม ปล่อยไว้แค่นั้นเลยจริงๆ แล้วก็ เอ่อ น้ำแข็ง แค่นี้ก็พอจริงๆ และก็นายเนี่ยแหละ แต่เปลี่ยนตำแหน่ง สังเกตไหม ผมเอา เอามันลงมาหน่อยครับ ผมเลยคิดว่ามันน่าจะ มันน่าจะอยู่ที่เรื่องของตำแหน่งละ มันไม่มี refreeze อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเอา enchant ดีกว่า อือหือ น้ำยา นายต้องยิง first เนี่ยแหละ เอาให้โดนทุกตัว แย่แล้วมันเยอะอะ กองน้ำแข็งมันทำได้ดีแล้ว มันทำได้ดีจริงๆ หรือว่าต้องเปลี่ยนเป็นเจ้านี่ ใช้ tac spray หรือว่า Blade Maelstrom ถ้าเราเปลี่ยนเป็น Blade Maelstrom ล่ะ เออ เงินมันพอๆกัน อ่า หนึ่ง น้ำแข็ง อันนี้เป็นตัวตัดขาให้เรามีเวลา ในการทำอย่างอื่น แล้วก็ Blade Maelstrom มาก่อน ตรงนี้ โอ้ย เงินไม่พอ หืม ขาดอยู่แบบจึงเดียวเองอะ จึงเดียวจริงๆอะ นิดเดียว เอาเป็นว่าลองดูก่อนแล้วกัน ถ้ามันให้ใช้อะไรได้เยอะเราก็ใช้ไป หืม เห็นอะไรปะ เออ ผม ผมเห็น มันหายไปเยอะมากเลย เดี๋ยวเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน ใช้ประมาณอย่างนั้นแหละ แต่ว่าเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็น tac shooter สายอื่นถูกไหม เพราะยังไงมันก็ได้แค่ tier สามอยู่แล้ว ลองเอาสายเร็วดู เดี๋ยว ผมลองใส่กลางเหมือนเดิมใหม่อีกทีหนึ่ง มันมีบางอย่างที่แตกต่าง ถ้าเป็นตรงเนี้ย ใบมีดของเบดเมลสตอร์มันแทบจะโจมตีได้ มันไม่พอ โอ้ย มันไม่พอครับ <coughs> โอ้ย เทียมันไม่ถึง ใช่ใช่ใช่ เราดูเห็นมาหลายทีแล้ว เรายึดติดกับสิ่งนี้มากๆเลยเนี่ย เดี๋ยว มันมีอีกคนหนึ่งที่เรายังไม่ได้ลอง เราไม่เอา bomb shooter ไม่ได้ เพราะว่ามันได้ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ลองดู ผมก็ว่าเงินมันไม่พอนะสิ จริงด้วย ช่างมัน ยิง ยิงมัน ขยี้พวกมัน ยิง อย่าให้มันหนี มันไม่ใช่รีเจน นายสู้ได้อยู่แล้ว มั้ง นายสู้ไม่ได้ ไม่นะ พลังในการทำลายมันต่ำเกินไป เซรามิกกับเงินประมาณหนึ่ง เซรามิกจำนวนไม่น้อยด้วย เยอะ ปรับ ไม่ได้ งั้นเราจะ ไม่งั้นเราจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม ก็อยากได้สายจับนะ ใจผมอะสายจับมันมีข้อน่ารักอยู่ข้อหนึ่งเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันมีความเกือบที่สุดเลย ตำแหน่ง หรือว่าถ้าเราเลือกที่จะไม่แช่แข็งมันล่ะ ถ้าเราเลือกไม่แช่แข็งมัน ถ้าเราเลือกไม่แช่แข็งมันแต่เราใช้เป็นวิธีให้มันแบบจับเซรามิกทั้งคู่ไปเลยอะ มันจะดีกว่าหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้ เฮ้ย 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 ถือผ่านเฉย อือหือ อือหือ คอมโบ ตัวนี้ทำลายเรือบิน ตัวนี้แช่เพื่อให้เวลาเจ้าเนี่ยจับแล้วก็ ไว้ไปปลายเพื่อตีตัวที่มันจะหนี ขออีกทีนึง ขออีกทีนึง ไอเดียอีกอันหนึ่งของผมก็คือ ไหนๆเจ้าเนี่ยมันยิงตัวเดียวจบอยู่แล้วใช่ปะล่ะ แบบมันคนเดียวก็เอาอยู่อย่างเงี้ย แต่ถ้าเราเพิ่มเงินที่เหลือที่มี มาลงดูอิดให้หมดเลยอะ อย่างน้อยต้องมีจับ ผมเว้นตำแหน่งไปเว้นพื้นที่ไว้หน่อย เฮ้ย อย่า เนี่ย อย่างเงี้ย ช่วยกันจับอะ แทน จะเป็นไง เฮ้ย ได้เหมือนกัน ว่าแล้ว ว่าแล้วว่าได้ เออ ต้องอย่างนี้สิ ขออีกที เอา bomb shooter เหมือนเดิม ไว้ข้างล่างสุดสองตัวเลย อย่างเงี้ย ปลอดภัยแน่นอน อย่างเงี้ยแน่ๆ แต่ที่เหลือจะยังไงก็ได้ ให้เกียรติเขา ใช่ ง่ายกว่าเดิมเยอะเลยครับ อืม เพราะว่าเรือบินด่านนี้มันเร็วก็จริง มันเร็วแต่มันอ่อนแอมาก แล้วเจ้าตัวเซรามิกต่างๆ มันช้ามากครับ มันมีเวลาที่ดูอิดเนี่ย มันฆ่าเซรามิกทันทีเลยไง แล้วก็ทิ้งหนามเอาไว้ข้างหลัง โอเค ต้องขอบคุณ bomb shooter ที่ ทำให้ผมไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ในการต่อสู้กับเรือบิน แล้วก็ที่เหลือมันเป็นแค่กองเซรามิกแล้วอะ ถ้าคุณสังเกตดีๆนะ ที่ผมแบบว่าลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆเนี่ย มันมีแค่ลองผิดลองถูกในการต่อสู้กับเซรามิกเท่านั้น เพราะเรือบินมันจบไปตั้งนานละ จริงไหม แล้วทุกอย่างก็คือสบายเลยทีเดียวเชียวครับผม ประมาณนั้นครับ โอ้ย สุดยอด อันนี้รู้สึกว่าเจ๋งจริงๆเลย ถ้าชอบคลิปนี้เหมือนผมเนี่ย ก็ขอให้กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้ ผมPunzaHoneyต้องขอขอบคุณในการรับชมมากๆเลย และก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้ค่อยเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับผม